But if you close your eyes,
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ เสียงเสียงเสียง โอเค น่าจะดังไป โอเค มารีวิว mod นะครับ เป็น mod สลามยักษ์นะครับ ก็เป็น เอ พี เค ครับ โหลดมาก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นนะครับ ก็ไปเปิด มันจะมีที่เปิดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นสลามยักษ์นะครับ ปล่อยสลามครับ ไข่สลามนะครับ ที่แบบยักษ์มากนะครับ มันแบบยักษ์มากนะครับ ก็ยักษ์แบบยักษ์มากเลยนะครับ อ้าว ดูครับว่ามันยักษ์ขนาดไหนครับ ก็โคตรมหายักษ์นะครับ ก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ห้าตัวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองบินขึ้นไปดูนะ ว่ามันใหญ่มากไหม มันก็ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นมอดนะครับ ที่เอาไว้เล่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe Channel ผมนะครับ ก็ขอบคุณครับ
Yeah.